ประวัติหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต หลังจากที่ยูเนสโกประกาศยกให้ หลวงปู่มั่นเป็นคนสำคัญของโลกสายสันติภาพแล้ว เราลองมาทำความรู้จัก โดยการอ่านประวัติของหลวงปู่มั่น ว่าท่านมีความสำคัญ มีความเป็นมาอย่างไร หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เป็นพระป่า ที่ได้ปฏิบัติตน ตามแนวทางคำสอนอย่างเคร่งครัด และยึดถือธุดงค์ด้วยจริยวัตร ปฏิบัติจนได้รับการยกย่องจากผู้ศรัทธาทั้งหลาย ว่าเป็นพระผู้มีเลิศ ทางธุดงควัตร ท่านวางแนวทางไว้ ในการปฏิบัติอย่างสมถะ และวิปัสสนา ตามหลักธรรมคำสอนของพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แก่คนทั่วไปอย่างกว้างขวาง จนมีพระสงฆ์ และฆราวาสเป็นลูกศิษย์จำนวนมาก แนวคำสอนของท่าน เป็นที่รู้จักกันดีในนามว่า คำสอนพระป่า สายพระอาจารย์มั่น ต้องบอกว่าหลวงปู่มั่นนั้นได้บรรพชาตั้งแต่อายุ 15 ปีเป็นสามเณรที่วัดบ้านคำบง เมื่อบวชได้2 ปี บิดาขอร้องให้ลาสิกขา เพื่อช่วยการช่วยงานทางบ้าน จิตท่านยังหวนคิดถึงร่มผ้ากาสาวพัสอยู่เนืองนิด เพราะติดใจในคำสั่งของยายว่า เจ้าต้องบวชให้ยาย เพราะยายก็ได้เลี้ยงเจ้ายากนัก ต่อมาหลวงปู่เสา กันตสีโล ได้เดินธุดงค์มาปักกลดอยู่ที่บ้านคำบง พระอาจารย์มั่น ในขณะเป็นฆราวาส จึงเข้าถวายการรับใช้และมีจิตศรัทธาในข้อวัด ปฏิบัติของหลวงปู่เสา ต่อมาได้ถวายตัวเป็นศิษย์ ติดตามเดินทางเข้าเมืองอุบลราชธานี ในปีพุทธศักราช 2436 พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ได้ศึกษาธรรมปฏิบัติณวัดเลียบ จังหวัดอุบลราชธานี และได้ออกจาริก เดินธุดงค์ติดตามหลวงปู่เสากันตสีโร และพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ได้ธุดงค์วิเวกไปจำนักพรรษาณพระธาตุพนม ในปีพุทธศักราช 2443 ซึ่งพระธาตุพนมในสมัยก่อน ประชาชนไม่รู้ถึงความสำคัญ จึงไม่มีใครสนใจยิ่งนัก เมื่อคณะของท่านมาพำนักจำพรรษา จึงได้บอกให้ชาวบ้านญาติโยมทราบว่า พระธาตุพนมองค์นี้เป็นพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าพระธาตุที่บรรจุอัฐิธาตุของพระพุทธเจ้า เมื่อชาวบ้านได้รู้เช่นนั้น ก็พากันบังเกิดปิติยินดีเป็นยิ่งนัก จึงช่วยกันทำความสะอาดบริเวณพระธาตุพนม ครั้นถึงวันเพ็ญเดือนสาม ก็พาญาติโยมทั้งหลายทำบุญ จนเป็นประเพณีสืบกันมา ปีพุทธศักราช 2455 พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ได้ออกธุดงค์วิเวกเพียงลำพังองค์เดียว ได้ไปพำนักปักหลักบำเพ็ญเพียร ที่ถ้ำสาริกา จังหวัดนครนายก ณ ถ้ำสาริกาแห่งนี้ ท่านได้รู้ได้เห็นธรรมอันอัศจรรย์ และได้ประสบเหตุการณ์ต่างๆหลายประการ อย่างตอนที่ท่านรู้สึกว่าโรคเจ็บท้องที่เคยเป็นประจำชักกำเริบ และมีอาการรุนแรงขึ้นตามลำดับ แต่ด้วยอาศัยด้วยเหตุว่าท่านได้บำเพ็ญบารมี กำลังใจในการปฏิบัติที่สั่งสมไว้มาก ในพระบวรพุทธศาสนา ท่านจึงตัดสินใจออกไปนั่งสมาธิ เจริญอสุภกรรมฐาน จนกระทั่ง จิตเกิดความอัศจรรย์3 วัน 3 คืน พอจิตของท่านอิ่มตัว จากการปฏิบัติ ได้เกิดนิมิตต่างๆขึ้นมา หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระกรรมฐานแห่งยุค ตำนานชีวิตของท่าน ถูกกล่าวขานไว้ไม่รู้จบ เป็นที่ประจักษ์แก่ศิษย์ผู้ใกล้ชิด ถึงญาณความรู้ของหลวงปู่มั่น กว้างขวาง แม่นยำทุกด้าน หาผู้เสมอเหมือนได้ยากยิ่ง ท่านสำเร็จปฏิสัมภิทานุศาสตร์4อย่างคือ 1. อัตถปฏิสัมภิทา คือ แตกฉานในอรรถ 2. ธรรมปฏิสัมภิทา คือ แตกฉานในธรรม 3. นิรุตติปฏิสัมภิทา คือ แตกฉานในภาษา 4. ปฏิภาณปฏิสัมภิทา คือ แตกฉานในปฏิภาณ โดยปฏิปทาที่ท่านยึดมั่นมาตลอดชีวิตนั้น คือธุดงค์ ซึ่งธุดงควัตร คือข้อสำคัญที่ท่านยึดมั่นตลอด มาไว้จนวาระสุดท้ายของชีวิต มี7ประการคือ 1. ปังสุกุริกังคธุดงค์ คือ ถือนุ่งผ้าห่มผ้าบังสุกุล 2. ปิณฑปาติกังคธุดงค์ คือ ถือภิกขาจารวัตรเที่ยวบิณฑบาตมาฉันเป็นนิจ 3. เอกปฏิกังคธุดงค์ คือ ถือฉันในบาตรใช้ภาชนะใบเดียวเป็นนิจ 4. เอกาสนิกังคธุดงค์ คือ ถือฉันหนเดียวเป็นนิจ 5. ครุปัจฉาปัตติกังคธุดงค์ คือ ถือลงมือฉันแล้วไม่ยอมรับเพิ่ม 6. เตจีวริตังคธุดงค์ คือ ถือใช้ผ้าไตรจีวร3 ผืน 7. อารัญญิกังคะ คือ ถือละเว้นการอยู่ในเสนาสนะใกล้บ้าน